น่ากินจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 20 แล้วก็เตรียมตัวไปข้างนอกนะคะ หาซื้อของกลับค่ะ เมลี่ กี้ลี่ ทุกคนเราจะไปไหนกันคะ
ประตูน้ำจ้ะ
วันนี้ถนนโล่งเอ้ย เอ้ย
ปิว โอ้ย มีหน้าจอนี้ไม่ดีนะแตกเร็วมาก
โอ้ยถนนข้าวสาร เชลีฝรั่งขับรถในไทย
ไม่รู้ว่าตัวจริงๆอยู่ตรงไหน เยอรมัน
อยู่นะเนี่ย นางเลิ้ง เฮ้ยนางเลิ้งเคยได้ยินนะ ชิบูย่าเหรอ เท่าไหร่
ไม่รู้
เรามาจอดรถตรงนี้นะเพราะเรามาประตูน้ำแม่จะถ่ายไว้ดูไงเดี๋ยวลืม
มันมีบอกต่อ
วันหนึ่งวันกับลูกอีกนะคะทุกคนวันนี้เราพาลูกมาประตูน้ำ
มาช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
ร้อนไหม อุ้ยเสื้อสวยเนาะ
ตะกี้แก้มแดงเกินอ่ะคนแบบ
เชลี อยู่ในนี้ชีครับ
เออ หลบหลบ มาเสื้อยืด90 บาท
มาอยากได้เกงอาทิตย์
โอ้ยมาพอเหอะ
เข้าไปในนี้วิลลี่จำไม่ได้น่ะจำได้ไหมที่ขึ้นมาหาม้าเนี่ย คือเกงช้างมีเยอะแล้ว อยากได้เสื้อช้างอ่ะ ถ่ายเรียกกัน เดินเดินเดินหาชุด
คือหิวข้าวอีกแล้วอ่ะ เขาเพิ่งกินมา
ระวังอ้วนอุ้ย อ๋อ
ปลีก50
เอาวิลลี่ไปไหน คือวิลลี่จำไม่ได้มันอยู่ตรงนู้น
ไม่คือ
110 บาท คนเยอะ สวยไหม
อะไรนะเงินในบัญชีอ่ะ ไม่อะนะค่ะบาท
ปะเดี๋ยวไปดูตรงนั้นไปดู เดี๋ยวเราเข้าห้างตรงนั้นด้วย แล้วพูลี่ไม่เอาชุดกันหนาวเหรอ
มารู้จักเพลงนี้
อ๋อรู้ ป๋าเมียมาเลยอาย บิลลี่เดินไปไกลมากเลยอ่ะ สวยเนาะ เนี่ยเสื้อฝรั่งเศส มาดิวันอังคาร
นี่มัน อยากได้พีใช่หรอ
ไม่ <laughs> ไม่เกงอัดพีชใหญ่ๆอ่ะ อุ้ยดูดิ ไปถึง
หมายถึงอะไร
ลืมปิดจมูก คือบิลลี่ทำไมวันนี้วันอะไร โอ้ย
เออ
มีด้วย
แต่กุ้ยช่ายทอดร้านนั้นทำไมระวัง
พี่
มา
ดูแจ็คกี้แจ็คกี้ผอม นี่น่ารักมาก นี่
มาหลบทางคน
เสื้อแขนยาว
นี่มาติดกันไม่เยอะ
อ๋อแบงคอกนี่เหรอใบหยกแกลเลอรี่ บิลลี่จำผิดนะนี่ จำผิดแล้วบิลลี่
เบอร์ริต้า
ไม่บิลลี่จำผิด มันมีตึกตรงนั้นอีก บิลลี่มันมีใบหยกกับอะไรอีกอ่ะ นางจำดีกว่ามาหรอก ไปดูเก่งอัดพี่ ไปถามนี่รีบไปดู
สองขวดก็พอแล้วมั้ง
ใจดีมากเลยอ่ะ
อันนี้3 ขวดไปเลย
โอ้ยร้านนี้นะทุกคนโปรโมทหน่อย
เฮ้ย อืม
โอ้ยร้านโปลิสตรงนี้ตึกใบหยก
น้ำนี่น้ำเย็น
เฮ้ย รีบถ่ายดิแม่กู ซื้อให้คนละชุด
จริงเหรอ
เออห้ามแพง
ขอเป็นเงิน
ห้ามเกิน100
ขอเป็นเงินแทนได้ ครับ
ใครเรียกมา ใส่ไม่ได้ คือมาซื้อชุดนั้นร้อนลี่ข้างหลัง <laughs> หลบไปไกลไหมเอาบิลลี่ไปไหนละ
เออตรงนี้ไง
นี่ไงเออแหมเถียงม้านี่ไง
คือหนาวแป๊บเดียวอ่ะ
ไปนี่แหละ ก็เขาบอกว่าไปไม่ได้
เออ
เอาไปจะได้ถ่ายไว้ดู กี้อยากได้อะไรมาซื้อให้ กี้ มาซื้อให้
แหม
<laughs> ห้ามเกิน100
ออกในกล้องนี่คือแบบ
ห้ามเกิน100 บาทเพราะว่าตัวเล็กมากพวกลี่อ่ะ
ให้งบคนละ100จะช้อปปิ้ง
เออเอางี้ คอนเทนต์ให้งบคนละ100ว่าได้อะไรบ้าง
ว่า100ได้อะไรบ้างที่ประตูน้ำ
เออกี้มาให้คนละ100ว่าได้อะไรบ้าง
เขาคอนเทนต์
<laughs> กล้าพูดเนาะ
มาร้านนี้ ไม่ร้านนี้ไงที่มาตีกับเขา
ชลี เชิ้ตไหนบอกเชิ้ตไง
ลมทั้งใช่ ซื้อแล้วที่มันเดียว
อยากนะ ทีละอยากได้เป็นชุดเสื้อกับเกงไง
ขึ้นไปข้างบนดิ
ไปไหมข้างบน
อันนี้เหรอเรียกว่าประโยชน์
เออข้างบนถูกมากแต่กี้ไม่เคยไป
ขึ้นเนี่ย
ไม่ลิฟต์มันไม่ขึ้น
เดี๋ยวมันเลื่อนเอง
นี่ไง ลิฟต์เสียหรือเปล่า ในกระโปรงยีน เอ้า อ๋อมาใกล้ๆมันเลื่อนเหรอ เอาทุกคนเดี๋ยวดูเลือกนะห้ามเกิน100 บาท <laughs> เพราะว่าตัวเล็กเกินไปอ่ะเสื้อใส่เสื้อตัวเล็กมาก คือนางใส่เสื้อแบบว่าเท่าลูกแมวอ่ะลูกแมวลูกหมา
หมา
<laughs>
เดี๋ยว
จะได้จำได้
เหมือนกัน
ลี่จำเกงที่ลี่ชอบไหมที่ลี่บอกว่าม้าซื้อที่ไหนอะม้าก็จำไม่ได้แล้วน่ะ
นี่หรอนี่เหรอ
ไม่เออไม่ ไปเดินไปเรื่อยๆเลย ต้องรอบิลลี่หรอก ห้องน้ำกันก่อนค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูเสื้อผ้าสวยๆนะคะราคาไม่แพง บิลลี่ ที่
ฟังนะคะ100 บาท
<laughs> เพราะว่าต้องรีบไปที่อื่นนี่ไง มิลลี่อยากได้ล็อบสักตัวหนึ่งอ่ะ กว่าจะได้มาอีก
เงียบเหงา มาก
คือมิลลี่ถามมิลลี่บอกว่าอ๋อห้างที่
น้ำทีเดียวให้หมดแล้วก็ทิ้ง
ทิ้งเลย ซื้อฝากอาม่าไหมล่ะ
เออร้านนี้ที่ เกลียดอ่ะ
โอ้ยมาซื้อ50เลย
เลิกอะไร วันเกิดชี
<laughs> แหม
อยากรู้อ่ะ
คือภูมิใจอ่ะ ภูมิใจที่แบบว่าช้างเดินเต็มถนนอ่ะ บิลลี่150ทุกคนเดี๋ยวเราจะรีบไปข้างนอกต่อ เมื่อกี้ว่าจะพาไปดูเสื้อผ้าสวยๆแต่ว่าต้องรีบไปซื้อของต่อจ้ะ นี่อยากได้หรอ ฮะเท่าไหร่นี่ไงเก่งอัดพีชนี่เท่าไหร่ ดูก่อนเชลีดูก่อนนี่1เพียส250โอซาวามัวชเต้ทัวร์2 บาท นี่เราจอดรถตรง ซิบูย่าชิบูย่า ฝรั่งไหมส้มตำ
BK
Sur Ratchadamnoen Klang Road.
นั่งทำไม
อนุรักษ์ทรัพยากร
Thai Road. Au rond-point, prenez la deuxième sortie.
เอออีอินทนนท์อะ ฉันตอบว่า
วันนั้นลี่ทำยังไม่กันหนี ถนนท้ายวัง
Dans 300 mètres.
โทที่เขามีนวดไง
มาเลเซียมาเที่ยว หน้าคล้ายๆแขกใช่ไหม เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
สาเหตุ มีเบื้องลึกรายละเอียดให้ซาบซึ้งถึงกระบวนการการแพทย์ครบครัน ทั้งในแง่ป้องกัน สกัดกั้น ตรวจวินิจฉัย ไปสุดทางด้วยผลสำเร็จ
หนู
เหมือนมาเที่ยวนะ
ยังมี
ปากคลองตลาด ตรงเนี้ย สวยเลย
เราต้องชัก
ไอ้เฮ้ย
คือตุกตุกแบบพรีเมียมเกิน
มีโซฟา ให้นั่งสบายไง เนี่ย เฮ้ยทำไมมีควันอ๋อไอเนาะ
ร้อนไง
อืม จอดรถข้างใน
C'était arrêté là, je crois, non?
นี่ทำไมตรงนี้จอดได้ ต่อด้วย
ไม่รอ
หล่อ <laughs> ยืนรวมกันเลยหล่อเนาะ มาถ่ายให้ โรงแรมประจำนะคะ
แต่ที่ออนฟุตบาทอะ
นี่
บรรทัดทองอะนะ
ออกจากประตูน้ำก็มา หาของกินแต่ว่าวันนี้วันจันทร์มันปิด
การเก็บเกี่ยวผลไม้ภาคใต้ ประกอบกับความชัดเจนทางการ
วันนี้บิลลี่พาคนไทยมากินก๋วยเตี๋ยวแล้วรู้ด้วยนะว่า <laughs> รู้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยรู้ด้วยนะว่าร้านดัง เอ้า น่ากินจ้า
เป็นปะ
รีบเป็นคนเดียวคืออร่อยเลยอ่ะไปไหม คือเป็นเส้นปลาใช่ไหมอย่างเดียว
ถ่ายคลิปบิลลี่ไหม
เออถ่ายใช่ไหมฝรั่งพา
ใช่ เอาใหม่เลย คือจะมาเล่าจุดกำเนิดที่คลิปเป็นไวรัลเมื่อวานนะคะ ก็คือเมื่อวานอ่ะ เราก็นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ แล้วก็จะมาดูรูปเก่าๆ เพราะว่าเราจะลบรูป แล้วก็แบบมาเลื่อนเลื่อนดูรูปนั้น ก็คือเป็นรูปที่ไปถ่ายที่วัด แล้วก็พอดูดีๆ คือจริงๆอ่ะรูปนั้นอะเคยผ่านตาเรามาแล้ว แต่เราไม่เห็นว่ามันมีแขน คือไม่ได้สนใจอะไร ทีเนี้ยเมื่อวานจะมาลบก็มาดู แล้วก็แบบว่า เอ้ามันมีแขนออกมาตรงกลางอีกอันนึง คือตอนนั้นอะหลอนมากเราก็รีบปิด แล้วก็แบบว่าคืออยู่คนเดียวไง คือพี่อะอาบน้ำในห้องน้ำแล้วก็แบบเรียกเรียกออกมาเลยทันที่แบบแกแกมาช่วยดูออกมาด่วน ก็คือพอพี่ออกมามาช่วยดูอะแล้วก็พี่ก็คือพากันหลอนไปด้วย ซึ่ง พอเสร็จเรามาดูชัดๆอีกทีนึงอะ แล้วเราก็พากันขำเพราะแบบเฮ้ยคือมันมีสามแขน แล้วก็แบบเฮ้ยกลัว แล้วก็แบบว่า ก็เลยแบบพูดออกมาเล่นๆว่าแบบ
โกดปะคะ
ไม่ เลยพูดออกมาเล่นๆว่าแบบโกรธปะคะหรือว่าอะไรไงวอน editor ช่วยดูหน่อยอะไรอย่างงี้อย่างงี้เออก็คืออะไรอย่างงี้อย่างงี้คืออะไรเอาใหม่ เป็นว่าแบบเฮ้ยโกรธปะคะหรือว่าอะไรยังไงแบบวอน editor มาช่วยดูคือตอนที่พูดอ่ะก็คือพี่อ่ะถ่ายไปด้วยซึ่งไม่รู้เลยนะว่าพี่อ่ะถ่ายแล้วก็คือเขาก็เอาไปลงเองอะไรเองแล้วก็แบบพอเช้ามาก็บอกอุ้ยคนดูเยอะมากเลยนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยค่ะซึ่งจริงๆอ่ะเวลาตอนที่ถ่ายรูปอะคือแม่เป็นคนถ่ายให้อันนี้ไม่มีการตัดต่ออะไรเลยนะคะเพราะว่า คือถ่ายเสร็จก็แบบอยู่ในเครื่องอะไม่ได้มาดูด้วยซ้ำแล้วก็บอกว่า คือเราเป็นคนที่แบบว่าชอบให้แม่กดถ่ายแบบกดไปเลยมากดกดกดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นอันนั้นด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าก็ทำแบบนี้ตลอดแต่ก็เพิ่งเห็นครั้งเนี้ยครั้งแรกที่มันเป็นแบบ มีมือออกมาเป็น3อันอะค่ะ จบเราเห็นอะก็คือมันที่มันเป็นประเด็นอะคือมี3แขนใช่ไหมคะเอ้ยเอาใหม่พอพี่สาวเราเอาไปลงใน TikTok อะคือพอไปอ่านเมนต์อะเขาก็บอกว่าเห็นเหมือนมีหน้าผู้หญิงด้วยอันเนี้ย คือเราไม่อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบเป็นเพราะอะไร ซึ่งเป็นหน้าเราหรือเปล่าหรือว่าหน้าใครซึ่งเราอะไม่เห็นในรูปเหมือนกันเราโฟกัสแค่แขนอย่างเดียว ให้มันอยู่แค่แบบ
กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว
มันจะได้ไม่เวลาคนแคปต้องติดอันนี้ออกมาให้มันแบบเน็ต
400 mètres.
นี่เหรอ นี่
Dune derrière.
อ๋อข้างหลังคือบรรทัดทองใช่ไหม เราจะมาหาของกินอ่ะ
เนี่ยสามารถเดินได้หมดเลย
เฮ้ยค่ะอยากกิน เหรอขาหมูยูนานอุ้ย
แต่ไม่รู้จอดรถไหนนะ
น่ากินในห้างอะไรหรือเปล่าลองหา Google ให้นางดิ
ตอนที่มากับ
หรือว่าไปจอดในพวกสาร ที่จอดในพวกสารอะไรอ่ะ
ของเอาเหรอ
เที่ยงของพรุ่งนี้ใช่ไหม
คงลง YouTube แล้วแหละ
เที่ยงพรุ่งนี้เหรอเขาบอกเหรอ
นี่มาชอบไหมพวกบัวลอยอ่ะ
ไม่ชอบกินของหวาน
ฮะชอบหรือไม่ชอบนะ
ไม่ชอบ แต่กินได้อยู่อุ้ยน่ารักอ่ะ ร้านบัวลอยอ่ะน่ารักมาก ไม่อยากกินผัดไทยเหรอ ก๋วยเตี๋ยวหมูแดงอยู่ชอบกินเนี่ย แต่เบื่อแล้ว
Un kung food.
ฮ่องกงอ่ะ ไงพอเรากลับมาทางนั้นด้วย
อ๋อ เดินให้ทั่วใช่ไหม มันอยู่ถนนอะไรบรรทัดทองอ่ะ
บรรทัดทองไง
ถนนเงิน299อะไรอ่ะ
เป็นหม้อไฟชาบู
อันนี้เล้งอุ้ยอยากกินพวกกระดูกมั้ย คือไม่อยากกินอะไรที่มันอ้วนๆอ่ะ สวยนะคนเนี้ย อุ้ยหุ่นดีเนาะ ดี
ต้องเด้งตูดวะ อร่อยมาก
เนี่ย
คือมันเป็นน้ำซุปอย่างนี้ใช่ปะแล้วเราก็เลือกอันเนี้ยแบบ ไม้ละ
อยากกินเนาะ
คือไม้อะไม้ละเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
งั้นกินเลยลี่จะกินอะไรก็กินเลย
ไม่เอามันแบบ
ไม่
อิ่มอะ
เอา มิลลี่
ก็ไปอย่างนี้แล้วมันก็หมด
อยากกินอย่างนี้ดูไงไม่เคยกินอ่ะ ดูมพากันอิ่มดิ
ของหวานกินได้
ไม่อยากกินเนี้ย
อะไร จานก็ถูกตก
เดี๋ยว
ของเดี๋ยวไม่ ไหน อ๋อ
ไปกินอะไร
เป็นแบบบล็อกเกอร์เหรอ
บิลลี่จะพาไปกินอะไรต่อ จะไปกินอะไร ฮะ กินอะไร
เอกเว
อันนี้อร่อยปะ
เอามาเอาด้วยไหม
มาเอาโจ๊กด้วยซุปโจ๊กซุปโจ๊กหมูหรืออะไร มาเดินยามค่ำกลางคืน มาเดินพาลูกมากินอาหารกลางคืน ปลาเก๋า
คือเพื่อนฟ้า มาหนึ่ง
คุย
มันก็มีอยู่แล้วมันมีทุกอย่าง
กินลองกองไหม
ไหนเรามาถ่ายสองคนไหน
เฮ้ย วันนี้ได้โจ๊กเท่าไหร่คะ
อันนี้ เราซื้อโจ๊กสามย่านนะคะกลับไปกินที่บ้าน
เท่าไหร่
ถุงละ55ที่ใส่ไข่ด้วยอ่ะ55แล้วก็ เอ้ยไม่ใช่50 บาท
อะไรราคาเท่ากันเหรอ
เอ้าใส่ไข่ด้วยปะเนี่ย
มาเอาไข่อันนึง มีปังโกกับอะไร
อ๋อใส่ไข่ด้วยเป็น50 บาท แล้วก็ปลาต้องโก
ปังโก5 บาทมาเห็น
ห่อละ5 บาท
เออเดี๋ยวเราจะไปกินเนาะ
ใช่
ไม่กินโจ๊กนานแล้ว
ไม่ใส่เครื่องใน
เออ อันนี้โตมากับอะไรข้าวต้มใช่ไหมข้าวต้มกับโจ๊ก
ข้าวต้มยายหมู
อุ้ยมีหมูเริ่มขายแล้วไปกินได้นะคะ
ข้าวต้มยายหมูกับ
ข้าวต้มที่สุรินทร์อร่อยมากทุกคน
โจ๊ก ตรง รัชดาอะไรไม่รู้อะจำไม่ได้
บอกว่าให้ลองไปกินกับข้าวจังหวัดสุรินทร์ดูอร่อยมาก
ก็ลองไปดู
พี่พูดดิ มาทำอะไรคะวันนี้
มาหาของหวานทานค่ะ
เป็นยังไงคะวันนี้คุณไปไหนมาบ้างสองคนอะ
เออไปประตูน้ำแล้วก็ ไปประตูน้ำนั่นแหละอย่างเดียวจบ
เอา วิร้านนี้ก็อยากนั่งนะมันคืออะไร
ชาบู
จริงเหรออยากกินอะ เดี๋ยวไว้ว่างๆจะ มาแถวนี้ใหม่นะคะทุกคนเพราะว่าอันนี้ เราไม่ค่อยมีเวลาเนาะ
เรามาเดิน observe โมจิ
เอ้ยน่ากินเนาะ
ที่น่ารักอ่ะ
อยากไปเล่นที่บ้านเนาะเอาไว้ที่บ้าน
เดี๋ยวลงไปตอนปีนะคะ
คุณค่ะเขาแจ
ขอบคุณค่ะ
กค่ะทุกคน อุ้ยกินอะไรอ่ะ
ยาสีฟัน
คือน่ากินอ่ะ
เก่าเก่า
จะได้กันเลย
เก่า
มาใส่ในซัก
ชื่ออะไรนะใช่เก่าเก้าหก
นึ่งนมนัวอ๋อนี่อ๋อนึ่งนมนัว
หนึ่งนมหนึ่งนมนัวไม่ใช่นึ่งนมนัว
อ๋อ <laughs> น่ารักเอ้ยนึกถึงโนบิตะ
ไม่เขาทำเหมือนแบบคล้ายๆไปเราไม่ข้ามหรอ
ระวังรถนะ ฝรั่งแบบ รู้มากกว่าไทยอะพาคนไทยมาเที่ยว
อยากลองกินอ่ะ
เออลองกินไหมวันนี้
แต่ต้องรอคิวนะ
คนเยอะมากเลยอะ เห็นอะไรก็อยากกิน
มาเอามาใส่ในถุงนี้ดิ
โอ้ยยาสีฟันมันจะดีไหม ลองดูของอะไรแปลกๆให้ลูกเอาเงินไปให้เขาก่อน
บินที่
ไป ไม่เวลาเราเห็นคนอันนี้เราก็ให้แบบ5 บาท10 บาทไปเรามีตามกำลังเรา ดูตะกร้าแบบเอาไปใส่ที่ซักผ้าไหม
ไม่แค่แบบเรามีผ้าลงไปอีก
นี่ไง
เราใส่
เออกินของหวานแล้วโจ๊กไปกินที่บ้าน แล้วกี้จะซื้ออะไรไปกินที่บ้านบอกนะ นี่บิลลี่เขาจะพามากินร้านนี้ ที่ชอบกิน ร้านอะไรรีบ จุนปังขนมปังนมสด อ๋อบิลลี่อยากกินร้านนี้ ใช่ไหม อ๋อโอเค
มีมะพร้าวด้วยเหรอ เอ๊ะ เหมือนกันเลยเหรอ
เออ
เอาชามะนาวค่ะ
น้ำจิ้ม
แก่แล้ว
โอ้ยดูพวก อร่อยไหมเชอรี่ อร่อยไหมกี้ อร่อย กินเหลือด้วยอ่ะ
ใช่กินไม่หมดอ่ะ
เพราะว่าเราเก็บเขาไม่กินโจ๊ก เนื้อน่ากิน
ใช่ว่ามาไม่เปิดรถใหม่อ่ะ
กินไหม กินไหม ไม่
เพราะว่าเราแบบขำๆ แก่แล้ว
ทุกคนเราจะมาบรรทัดทองนะคะพาลูกๆมากินอาหารค่ะ สวยมาก
เออ ก็คือคลิปนี้แหละจะได้
อันนี้เหมือนของฝรั่งเลย เหรอ ไหนไปดูอ่ะ อ๋อ ก็อยากชิมนะพูดถึงอ่ะ กินโจ๊กยามดึกค่ะโจ๊กสามย่านนะคะทุกคน หลังจากที่เราเดินไปเที่ยวบรรทัดทองมาคืนนี้เราก็กลับ มากินโจ๊กต่อนะจ๊ะ เอาปลาหมึกเมลี่